ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะในชุดที่2นะคะ
1 เปโตรบทที่2ข้อ21เพราะพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่านพระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์ ยอห์นบทที่15ข้อ13ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน ฟิลิปปีบทที่3ข้อ17พี่น้องทั้งหลายจงรวมกันทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้า ท่านมีเราเป็นตัวอย่างแล้ว จงสังเกตดูคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่เราวางไว้ให้พวกท่านนั้น ยอห์นบทที่13ข้อ15เพราะว่าเราวางแบบอย่างแก่พวกท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนอย่างที่เราทำกับท่านด้วย1โครินธ์บทที่11ข้อ1ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้าเหมือนกับข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่5ข้อ1ถึงข้อ2เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรักเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ทรงรักเรา และประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่ทรงโปรดปรานแด่พระเจ้าค่ะ
คุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าให้เราเลียนแบบจากพระเยซูนะคะ ใน1เปโตรบทที่2ข้อ21เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกพวกท่านเพื่อจุดประสงค์นี้ เพราะว่าพระคริสต์ทรงทนทุกข์เพื่อพวกท่าน พระองค์ทรงวางแบบอย่างแก่พวกท่าน เพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระองค์ พระเยซูเป็นพระเจ้าของเรา เป็นยิ่งกว่าฮีโร่นะคะเป็นยิ่งกว่าอะไรที่ว่าสำคัญสำคัญในชีวิตของเรา ให้เรารู้ว่าพระองค์เป็นจอมเจ้านายเป็นทุกสิ่งในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะเลียนแบบจากพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นทุกสิ่ง จงเลียนแบบพระองค์ในทุกสิ่งนะคะพระองค์เป็นแบบอย่างให้กับเราทุกสิ่ง เราก็เลียนแบบจากพระองค์ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็น จงตัดสินใจในเรื่องการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องที่เฉลียวฉลาดก็คือเลียนแบบพระคริสต์พระองค์มีแบบอย่างที่ดียอดเยี่ยมให้กับเรา ถ้าเราไปเลียนแบบอย่างอื่น เราก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะพระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของท่าน วันนั้นเราจงให้พระเยซูเป็นแบบเป็น master ของเรา เพราะนั้นในโลกนี้เขาอาจจะเลียนแบบดาราเลียนแบบคนที่มีความสามารถความเก่งหรือแฟชั่นตามยุคตามสมัย แต่ว่าสำหรับเราที่รู้จักกับพระเจ้าเราต้องเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์ ถ้าเราตัดสินใจในเรื่องนี้นะคะก็จะทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า รู้ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในโลกนี้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า การตัดสินใจเรียนแบบอย่างจากพระคริสต์ก็คือจงดำเนินในความรัก นี่คือการดำเนินชีวิตในพระคำของพระเจ้า เหมือนกับพระองค์ เมื่อพระองค์เดินบนแผ่นดินโลก พระองค์เดินด้วยความรัก พระองค์ไม่ได้ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ด้วยความเกลียดชัง ในพระคำของพระเจ้าในยอห์นบทที่3ข้อ16ก็บอกกับเราชัดเจนว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระบิดาทรงรักโลกใบนี้ ส่งพระบุตรเข้ามา เพราะว่าพระองค์ทรงรัก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์ทุกคนรักโลกใบนี้ เพราะนั้นพระเยซูจึงเป็นพระเจ้าที่อยู่ในคาบของมนุษย์ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงก็คือให้เรารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และพระองค์เป็นพยานว่าพระเจ้ามีจริง และพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกใบนี้ และพระเจ้ารักโลกใบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นจงดำเนินชีวิตในความรัก ถ้าดำเนินชีวิตในความเกลียดก็ไม่ได้เลียนแบบพระคริสต์ แต่ถ้าดำเนินชีวิตด้วยความรัก เรากำลังเลียนแบบพระคริสต์ จงคิดเหมือนพระองค์ จงพูดเหมือนพระองค์ จงปฏิบัติตัวเหมือนพระองค์ จงพูดพระคำของพระองค์ จงใช้คำพูดของพระองค์ จงพูดภาษาของพระองค์ จงตัดสินใจแบบนี้ หลายคนบอกว่าการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ จะไปดำเนินชีวิตด้วยความรักได้ยังไง เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยมีแต่ความบาป มีแต่ความเกลียด มีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความชั่วร้าย ก็ดูแบบพระคริสต์นั่นแหละ อย่าไปคิดว่าเราจะเสียเปรียบ ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรัก เรากำลังดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัย เรากำลังดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า เราก็เป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของเรา ให้เราเลียนแบบจากพระองค์ จะไม่มีคำว่าเสียเปรียบคนที่ดำเนินชีวิตด้วยความเกลียดด้วยความแค้น นั่นแหละ เป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ก็เรียกว่าตามมาร ตามโลก ตามเนื้อหนัง ก็ไม่ได้เลียนแบบจากพระคริสต์ ก็ไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ขอให้เราเรียนจากพระคริสต์ อภัย ไม่ขมขื่น เราเอาความเจ็บปวดออกจากใจ เราเอาคำสาปแช่งของคนอื่นออกไป อภัย นั่นคือความยิ่งใหญ่ที่เราควรจะดำเนินชีวิต การที่เราอภัยคือการดำเนินชีวิตที่ยิ่งใหญ่ การที่เราดำเนินชีวิตเลียนแบบพระคริสต์นั่นเอง เอเมน ถามว่ายากไหม ถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณไม่ยาก แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ยาก ขอพระเจ้าประทานฤทธิเดชให้กับเรา ขอพระเจ้าประทานพระคุณให้กับเรานะฮะ เพราะว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้ามาในโลกใบนี้ ปรุงมาด้วยความรักในยอห์นบทที่15ข้อ13บอกว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการเสียสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน นะคะถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าตายไถ่บาปเราการที่เราจะรักคนอื่นอภัยให้คนอื่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดา เรื่องจิบจิบเพราะว่าพระเจ้ามาทำให้กับเรามากกว่านั้น เอเมน เพราะฉะนั้นจงรักษาความคิดของพระเยซูไว้ในความคิดของเรา นั่นคือความคิดของพระองค์จงใคร่ครวญพระคำของพระองค์และพูดคุยกับพระองค์เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ที่จะต้องเรียนจากพระคริสต์จงเป่าประกาศความรักที่มีต่อพระองค์และพูดถึงเรื่องนี้ คนมากมายจะได้สัมผัสความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเราเป็นประชากรของพระเจ้านะฮะเราจึงดำเนินชีวิตที่รักเป็นที่โปรดปรานไม่ใช่ทาสเราเป็นที่รักของพระเจ้าเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราจึงเรียนแบบจากพระเจ้าเราจึงให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา แต่ก่อนฉันไม่รู้จักกับพระเจ้าฉันก็ตามภาษาเด็กภาษาวัยรุ่นเราก็ไปหาเรียนแบบจากดาราบ้างนะทั้งที่เราก็ไม่ใช่ดาราหรอกนะ เราก็ไปเรียนแบบจากคนนั้นคนนี้ที่เราชอบที่เรารู้สึกประทับใจเขา วันนี้ถ้าเราประทับใจพระเจ้าถ้าเรารักพระเจ้าเราจะต้องให้ความสำคัญกับพระคริสต์เราอยากจะเป็นเหมือนพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้านะคะเราอยากจะเรียนแบบจากพระองค์พูดเหมือนพระองค์รักเหมือนพระองค์คิดเหมือนพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระคำแล้วก็สัตย์ซื่อถามว่าทำได้ไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจะเสริมกำลังเราแค่เพียงแต่เราตัดสินใจแบบนี้ ตัดสินใจที่จะเดินด้วยความรักแม้จะมีความเกลียดมากมายแม้จะมีความชั่วร้ายมากมายแม้จะมีคนเอารัดเอาเปรียบเรานะคะเชิญแต่เราจะไม่ทำเหมือนเขาแต่เราจะทำเหมือนพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวและเป็นพระเจ้าแห่งความรัก เรียนจากพระองค์ ให้คนอื่นได้รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าให้คนอื่นได้ทราบว่านี่คือคนที่รักพระองค์เขาทำแบบนี้แหละดำเนินชีวิตแบบนี้แหละจนเปโตรไปถามพระเยซูว่าใจข้าพระองค์อภัยไปถึงไหน <laughs> พระเจ้าก็บอกกับเรานะคะ490 ครั้งต่อวันจะมีคนมาทำผิดกับเราถึงขนาดนี้ไหมล่ะเพราะว่าพระเจ้ากำลังบอกสื่อความหมายให้เราทราบว่าอภัย อภัยทั้งวัน <laughs> อภัยตลอดชีวิตเพราะว่าการอภัยเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะ นะคะเป็นเส้นทางที่ไม่ตายเป็นเส้นทางที่มีชีวิตเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าเรียนแบบพระคริสต์ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียเปรียบนะคนที่นะคะ ทำร้ายหรือเอาเปรียบเราเดี๋ยวเขาเจอพระเจ้าเอง เราไม่ต้องไปแก้แค้น หว่านอะไรลงไปก็เก็บเกี่ยว หว่านความรักได้ความรัก หว่านเงินได้เงิน หว่านนะคะความถ่อมใจด้วยความถ่อมใจ หว่านการอภัยได้การอภัย นะคะ นี่คือพระคำพระเจ้าก็บอกกับเรา มีในกาลาเทียบอกถึงกฎของการหว่าน เราต้องฉลาดทุกวันนี้คนมากมายหว่านแต่สิ่งที่ไม่ดี วันนี้เราต้องตัดสินใจหว่านสิ่งที่ดีนะคะ และเรามีความเชื่อว่าการทำดีของเราไม่เปล่าประโยชน์ แต่จะมีประโยชน์มหาศาล ขอท้าทาย เอเมน จงรีบร้อนในการที่จะทำดี ในการที่จะรัก ในการที่จะอภัย อย่าไปทุรนทุรายที่จะเกลียด อย่าไปตอบสนองเนื้อหนัง ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังก็คือความตาย จงรีบร้อนในการที่จะรัก ไม่ใช่ไวในการที่จะเกลียด รีบร้อนในการที่จะเกลียดที่จะโกรธ ไม่ใช่ แต่พระเจ้าให้เราเร่งรีบที่จะรัก เร่งรีบที่จะอภัย นี่คือความรักของพระเจ้า พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะอภัย พร้อมที่จะคืนดี พร้อมที่จะสร้างสันติภาพ เมื่อเราคืนดีกับพระเจ้า เราก็เป็นคนหนึ่งที่จะมีวิญญาณแห่งการคืนดีกับผู้คนมากมาย คนที่คืนดีสิ่งดีจะไหลเข้ามา จะบอกให้ ลองทำดู ท้าทาย บางทีสิ่งที่เราหว่านวันนี้นะก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยววันนี้ อาจจะเก็บเกี่ยววันข้างหน้า เหมือนเราปลูกพืชปลูกผักนี่แหละ ไม่ใช่ว่าปลูกปุ๊บเราจะได้กินวันนี้เลยทันที เราจะปลูกต้นดอกรัก เราจะปลูกความรักของพระเจ้าลงไปในผู้คนนะ ถ้าเราหว่านด้วยความรัก เราก็หว่านให้กับตัวเองด้วยนะ พระเจ้าบอกว่ามันจะมีผลที่เก็บกินได้ ที่เกิดผลได้ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงฤดูกาล เมื่อถึงสิ่งที่พระเจ้าจะกระทำสำหรับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปหว่านสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่น ถ้าเราหว่านสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่น เราก็หว่านสิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นความรักเท่านั้นยิ่งใหญ่ ความรักเท่านั้นชนะโลก ความรักเท่านั้นที่มีฤทธิเดช คนที่ดำเนินชีวิตในความรัก เรากำลังดำเนินชีวิตในน้ำพระทัยของพระเจ้า ตามพระคำของพระเจ้า เป๊ะ จงเติมเชื้อไฟที่อยู่ในเรา ไฟนี้ก็คือไฟพระวิญญาณนะคะ ไม่ใช่ไฟอย่างอื่น มีไฟอยู่สองอย่าง ไฟพิพากษากับไฟชำระ เมื่อเราบริสุทธิ์ เมื่อพระเจ้าชำระเราด้วยไฟ และเราก็จะบริสุทธิ์ และเราก็จะเลียนแบบจากพระคริสต์ได้ง่าย ขอพระเจ้าช่วยเรา เราจะมีพลัง เราจะมีฤทธิเดช เมื่อเรามีไฟในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อพระเยซูคริสต์ตลอดเวลา ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับพระเยซู เพราะว่าพระเยซูผู้เดียวที่มาตายไถ่บาปเรานะ ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่คนใกล้ชิดเราด้วย ไม่ใช่คนที่รักเราด้วย ไม่ใช่มนุษย์ พูดคำนี้จะจบเร็ว <laughs> แต่พระเจ้า ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 13 ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน จงให้ความคิดของเราแก่พระองค์ จงให้หัวใจของเราแก่พระเจ้า จงให้เราสนใจพระองค์ให้มากๆ พระองค์สำคัญมาก เพราะว่าสำคัญยังไงล่ะ ก็พระองค์สละชีวิตเพื่อเรา มันคุ้มไหมที่เราจะเลียนแบบจากพระคริสต์ เพราะว่าพระองค์มาทำแทนเราทั้งหมด มารับบาปแทนเรา มาความรอดมาเป็นแพ็กเกจ มาให้เรากลับสู่สภาพดีได้ ถ้าเราดำเนินชีวิตเลียนแบบพระคริสต์ ถ้าเราให้ความสำคัญ ถ้าเรารู้ว่าพระเยซูสำคัญแล้วก็เป็นพระเจ้า เราจะเลียนแบบจากพระองค์ ไม่ต้องไปเลียนแบบจากมนุษย์ สิ่งที่ดีของมนุษย์ก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ดีที่สุด แต่พระเยซูดีที่สุด แต่เราจะไปคาดหวังจากคนนั้นคนนี้ เขาก็เป็นมนุษย์ตาดำๆเหมือนเรา เขาเองก็ต้องการพระเยซูเหมือนกัน เขาเองก็ต้องเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบที่เราจะไปเลียนแบบได้ นอกจากเราจะเรียนจากพระองค์ให้ความสำคัญของเราแก่พระองค์ ถ้าเรามอบหัวใจมอบความรัก และทุกสิ่งที่เรามีให้กับพระองค์ พระองค์จะทรงประทานความอิ่มเอมใจ ที่เราไม่สามารถที่จะรับจากที่อื่นได้ พระองค์จะประทานฤทธิ์อำนาจเหนือการต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องต่างๆในโลกใบนี้ นั่นคือฤทธิ์อำนาจเหนือบาป นั่นคือฤทธิ์อำนาจที่ทำให้พระองค์พอพระทัยและการดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ เอเมน ทุกสิ่งในจักรวาลเป็นเรื่องของพระเยซูคริสต์ <laughs> พระเยซูจะมารับคริสตจักร เมื่อพระองค์รับคริสตจักรไปเมื่อไหร่แล้วก็โลกนี้สิ้นซากถูกทำลาย มารซาตานอยู่เต็มโลก จะบอกให้ และมันก็จะทำลายผู้คนอย่างไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ายุคแสนเข็ญ ยุคที่น่ากลัว ยุคแห่งการพิพากษานะฮะ เพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักโลกใบนี้ โดยการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกใบนี้ เพื่อจะไล่ล่ามาร แล้วก็มาไถ่บาปมนุษย์ แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์นะคะ แล้วก็ให้มนุษย์ช่วยเหลือกันและกัน รักมนุษย์ด้วยกันเหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา และเมื่อถึงเวลาพระองค์จะมารับเรา และพระองค์จะทิ้งโลกใบนี้เอาไว้ และมารซาตานก็จะลุยมนุษย์ที่เหลืออยู่ และหลังจากนั้นนะก็จะมีอีกยุคหนึ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงก็คือยุคพันปี พระองค์จะมารีเซ็ตโลกใหม่ และพระองค์จะให้เราปกครองร่วมกับพระเจ้า เราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้านะคะ ทุกสิ่งในจักรวาลเป็นเรื่องของพระเยซู พระองค์เป็นศูนย์รวมแห่งความรักของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงสำแดงพระองค์เอง และความรักของพระองค์ในผ่านทางพระเยซูคริสต์ ยอห์นบทที่3ข้อ16นั่นแหละ ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงเป็นและกระทำนั้นถูกห่อไว้รอบพระเยซู นี่คือเหตุผลที่เราต้องรักพระเยซูด้วยสุดหัวใจ มอบชีวิตให้กับพระองค์ จงให้ความรักและความทุ่มเทของเราต่อพระองค์ ขอให้คนมากมายได้เห็นชีวิตของเราที่เรารักพระเจ้า ถูกเปิดเผยสำแดงให้เห็นลักษณะชีวิตของพระเยซูในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเรื่องคำพูด ไม่ว่าจะเรื่องความคิด ไม่ว่าจะเรื่องการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกใดๆก็แล้วแต่ในโลกใบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะคาดหวังได้ ก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้คนได้รับคำตอบ นอกจากการที่เราตัดสินใจที่จะแตกต่าง ในพระคำของพระเจ้าในโคโลสีก็บอกว่าเราถูกย้ายจากอาณาจักรแห่งความมืด โลกนี้มืดไม่ว่าจะมีแสงสว่าง แม้จะมีกลางวัน แม้จะมีไฟฟ้า แต่ก็ยังมืด เพราะว่ามารซาตานทำให้จิตใจของผู้คนมืดมัว มืดมน การดำเนินชีวิตของเขาก็เลยไม่ได้สว่าง ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด อย่าลืมนะคะว่าจะเป็นเด็ก ว่าจะเป็นชายเป็นหญิง เขากำลังเดินในมิติแห่งความมืด เราที่รู้จักกับพระเจ้า เราต้องเข้าใจว่าในโลกใบนี้มีผีมารซาตาน มารซาตานต้องการที่จะควบคุมมนุษย์ให้อยู่ในความมืด แต่วันนี้ถ้าเราพบพระเจ้าให้เราเลียนแบบพระคริสต์นะ ให้เราเลียนแบบจากพระเยซู เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่มาตายเพื่อเรา มาเป็นแบบอย่างให้กับเรา ถ้าเราเลียนแบบพระคริสต์เราจะชนะมาร พระคริสต์ชนะมารฉันใด เมื่อเราเลียนแบบพระคริสต์เราก็จะชนะมาร ใครเราชนะโลก ในหนังสือ1ยอห์นบทที่5ข้อที่4ข้อ5ผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า และเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ มีผู้เชื่อเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ในมือมาร นอกนั้นอยู่ภายใต้อานุภาพของมาร วันนี้เราต้องตัดสินใจที่จะอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า และให้เรามาเลียนแบบพระคริสต์ด้วยกัน ให้พระองค์เป็นทุกสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา พระองค์เป็น number one เป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา เราจะให้พระองค์เป็นที่หนึ่ง พระองค์ทรงรักเรามาก เพราะนั้นการที่เราจะรักพระองค์นะก็เป็นเรื่องที่สุดยอด ให้เราเลียนแบบจากพระองค์ ให้เราเรียนการดำเนินชีวิตจากพระเจ้า พระองค์จะทำให้ชีวิตของเราไม่ใช่แค่งดงามนะคะ แต่เป็นทั้งหมดที่พระองค์ทรงลิขิตให้เราที่จะเป็นข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ที่เรามีพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของพวกเรา เราทั้งหลายปรารถนาเช่นนั้น เราต้องการดำเนินชีวิต เชื่อในพระบุตร แล้วก็ประพฤติตามพระบุตรของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบอย่างในทุกเรื่องให้กับเรา เราขอพึ่งพาพระเจ้าเราขอพึ่งพาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เราทำได้เราขอพระคุณพระองค์เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
เจ้าอวยพรครับ
นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะจะอวยพรนะคะโทษนะคะจะ